สิบห้า สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้ของ Beauty and the Beast หนึ่ง เบลได้แรงบันดาลใจมาจากนักแสดงสาวที่ชื่อว่าแคทเธอรีน เฮปเบิร์น สอง มิสซิส พอต มีหลายชื่อมากเลยค่ะ ทั้ง มิสซิส คาโมไมล์ มิสซิส ดาจิลิง แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นใช้ชื่อ มิสซิส พอต เพื่อที่เด็กๆจะได้ออกเสียงง่ายนั่นเองค่ะ สาม เบลเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวที่ใส่ชุดสีน้ำเงิน นั่นเพราะว่าต้องการจะสื่อว่าเบลเป็นตัวแทนแห่งความดี สุขุม รอบคอบ ฉลาด และไม่เหมือนใครค่ะ สี่ ฉากเต้นรำของเบลและเจ้าชายอสูรในตอนจบนั้น ได้เอาเค้าโครงเรื่องมาจาก Sleeping Beauty ค่ะ ห้า เราไม่เคยได้ยินชื่อของเจ้าชายเลยนะคะ และที่มาของชื่อ Prince Adam ก็เพิ่งเพิ่มเข้ามาทีหลังในการแสดงบรอดเวย์นั่นเองค่ะ หก ชิป ลูกชายของ มิสซิส พอต เดิมทีเขามีบทเพียงแค่หนึ่งลายเท่านั้น แต่ผู้กำกับก็เกิดเปลี่ยนใจ เห็นว่าตัวละครชิปน่าจะมาเพิ่มสีสันและความน่ารักได้ ก็เลยเพิ่มบทตัวละครชิปให้มากขึ้นค่ะ เจ็ด บทสนทนาในช่วงต้นของหนังเรื่องนี้ถูกเขียนซ้ำมากกว่า สองร้อย ครั้ง เพื่อความสมจริงที่สุด แปด จริงๆ แล้วเพลง Be Our Guest จะต้องถูกร้องโดยมอริสพ่อของเบล หลังจากที่เขาไปเจอปราสาท แต่ผู้กำกับก็คิดว่าเพลงนี้น่าจะเหมาะกับฉากเปิดตัวของผู้หญิงมากกว่า เลยเปลี่ยนไปเป็นเพลงก่อนทานมื้อค่ำของเบลแทนนั่นเองค่ะ เก้า เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่า The Beast นั้นเนี่ยเป็นสัตว์อะไรกันแน่ คำตอบก็คือ คิ้วมาจากกอริลลา ศีรษะมาจากควาย แผงคอมาจากสิงโต เขี้ยวมาจากหมูป่า ลำตัวมาจากหมี ขามาจากหมาป่า และส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือ ดวงตาที่มีแฝงความเป็นมนุษย์อยู่ภายในนั่นเองค่ะ สิบ กัสตองคือตัวร้ายที่อายุน้อยที่สุด เขาอายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆเท่านั้นเอง สิบเอ็ด เบลเป็นเจ้าหญิงคนที่สองต่อจากซินเดอเรลล่า ที่เธอไม่ได้มีเชื้อสายกษัตริย์มาตั้งแต่กำเนิด สิบสอง และเบลยังเป็นเจ้าหญิงคนแรกที่มีสีผมเป็นสีน้ำตาลด้วย สิบสาม เพลง Be Our Guest และ Beauty and the Beast ได้รับรางวัลเพลงยอดเยี่ยมจาก Academy Award สิบสี่ ในตอนที่พ่อของเบลหลงอยู่ป่า มี Easter egg ซ่อนอยู่ด้วยนะคะ นั่นคือตรงป้ายบอกทางค่ะ เบอร์แบงค์ สำนักงานใหญ่ของบริษัท Walt Disney Company อนาไฮม์เป็นที่ตั้งของดิสนีย์แลนด์ และวาเลนเซียเป็นบ้านเกิดของ animator คนหนึ่งค่ะ สิบห้า Beauty and the Beast เป็นหนังเรื่องแรกของดิสนีย์ที่ทำเงินมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเลยนะคะ เยอะมากๆเลย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย